ละครสั้นเรื่อง เพื่อนของฉัน เออเพื่อนเพื่อนของฉันจะนอนค้างคืนบ้านของของฉันแบบถาวร จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปีวเทวไลยลูกเทวไลยตื่นได้แล้วจ้าได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะ ขอแม่ ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปกินข้าวนะ ขอแม่ เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า สามนาทีผ่านไปเฮ้ยอาบเสร็จแล้ว ไปหาแม่ดีกว่า มาแล้วค่ะแม่เอากินเลยกินเลยงำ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 แม่คะส่งหนูหน่อยจ้ะค่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวถ้าถ้าหนูกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอ็กนะจ๊ะ ค่ะแม่ แม่เฮ้ยอิ่มแล้วไปเก็บจานดีกว่า ไปโรงเรียนดีกว่าลาลาลาสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีมานั่งเลย โอเคโอ้อะไรเพื่อนอืมเมื่อไหร่ครูจะมาสักทีเนี่ย ใช่ใช่ใช่อาหัวหน้าบอก นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพเร็วๆหันหน้าไปเร็วสวัสดีค่ะคนค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะ วันนี้เนี่ยเราจะทำวันนี้เนี่ยวิชาภาษาไทยนะจ๊ะ เดี๋ยวครูอ่าเปิดหนังสือไปหน้าที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดจ้า เปิดเร็วๆเร็วๆตอนนี้นะคะเราขี้เกียจเอาหนังสือออกมา ก็เลยเอาหนังสือที่ไปก่อน เปิดใครถึงแล้วทำได้เลยนะจ๊ะทำแบบทดสอบไปก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะไปประชุมนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะครูประชุมอีกแล้ว ใช่ใช่ครูประชุมอีกแล้ว อืม เออเอาไปแจ็ค อะไรเหรอ สลับที่กับฟัตเตอร์ชายได้ไหม โอเค ชึบลาลาลา เสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งก่อนนะ โอเค เดี๋ยวนั่งรอดีกว่า อ้าวเสร็จแล้วเหรอโอเคเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ โอเค เอาไปเก็บได้ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนเย็น นี่เธอก็เออเรามาคุยกันอะไรกันดีอ่ะใช่ใช่ใช่อืมวันนี้ฉันขอพักบ้านเธอได้ไหมอ่ะหนึ่งวันเหรอค่ะ แบบพักถาวรเลยแหละฮะ ถาวร ใช่แล้ว เออทำไมเธอไม่อยู่บ้านอ่ะ เออบ้านฉันโดนโดนทำลายอ่ะฮะ จริงเหรอจริงสิ แม่ฉันก็เลยต้องมาอยู่อาขออาศัยอ่ะ อ๋อได้เลยได้เลยแล้วแม่เธออยู่ไหน หรอแม่ฉันอยู่บ้านเพื่อนอ่ะอ๋อเดี๋ยวไปอยู่บ้านฉันก็ได้นะ โอเค อืมกลิ้งกลิ้งเอ๊ะโทรศัพท์มานี่นากลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้งฮัลโหลค่ะแม่ ฮัลโหลจ้าเออตอนนี้อยู่ไหนแล้วอยู่หน้าประตูเนี่ยอยู่หน้าประตูอยู่อยู่หน้าหน้าหน้าวัดเนี่ยแม่มารับจังเนี่ยแม่ใกล้มาแล้วเดี๋ยวน้องเดี๋ยวแม่ไปรับน้องก่อนค่ะแม่ เมื่อไหร่แม่จะมาสักทีเนี่ยรอนานแล้วนะใช่ใช่ใช่ แม่มาแล้ว อ่าสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสสวัสดีจ้าอืม แม่คะอะไรเหรอ เพื่อนเนี่ยจะมาพักที่บ้านเราถาวรเลยนะคะ ถาวรเลยเหรอใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะ โอเคทำไมถึงไม่อยู่บ้านอะ บ้านหนูโดนทำลายค่ะใช่ค่ะแล้วแม่หนูอ่ะอยู่ไปบ้านอยู่ไปมาอยู่บ้านเพื่อนค่ะ โอเคตามแม่มาได้เลยนะหรือจะเรียกนะหรือจะเรียกอาหรือจะเรียก เรียกป้าหรือจะเรียกแม่ก็ได้นะหนูเรียกแม่ดีกว่าค่ะ เรียกเรียกติดปากดีไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปขึ้นรถขึ้นรถ มาแล้วไปไป หนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะจ้าไปเปลี่ยนชุดเลย ว้าบ้านเธอสวยจังเลยใช่อยู่แล้วแต่ว่าฉันบ้านฉันจนน่ะ อืมถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปปูที่นอนให้เพื่อนนะ ค่ะแม่ไปก่อนละ อืม เดี๋ยวไปเอาผ้าปูที่นอนมาก่อนดีกว่าเอ๊ะไปเอาที่นอนดีกว่า มาแล้วเอาไว้ตรงไหนดีอะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ นอนด้วยกันเลย เสร็จแล้วไปดีกว่า มาแล้วสามารถนอนได้เลยนะแต่เดี๋ยวแม่พาไปตลาด โอเคค่ะ เออไปกันไหมอ่ะฉันไม่ชอบเดินตลาดโอเคไม่ไปดีกว่า เข้าห้องกันเพื่อนโอเค เดี๋ยวว่าแต่เธอเอาชุดมาไม่วิลืมเดี๋ยวไปบอกแม่ก่อนนะโอเค โทรศัพท์ไหนเนี่ย เจอแล้ว เรียงเรียง ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลจ้า แม่หนูต้องการชุดอ่ะโอเคเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เอามาให้นะ โอเคค่ะแม่ แต่ห้ามทำขาดแหละให้อยู่กับเพื่อนนะ ค่ะแม่ โอเคแม่ไปแหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ แม่ฉันบอกบอกจะจะเอามาให้เฮ้ยรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าฉันนั่งตรงนี้นั่งด้วย มาแล้ว งั้นไหนชุดอ่ะอ่ะแม่ไปแล้ว เอามาแค่นี้เหรอหนูต้องคิดถึงไป โอเค ว้าวห้องมันสวยจังเลยฉันนอนตรงฉันนอนตรงนี้นะเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้โอเค อืมฉันขอนอนก่อนละกันฉันง่วงมากเลยเพราะฉันเดินทางทางเดินด้วยเท้ามากับแม่อะ มากับมาจากบ้านแม่บ้านแม่ไกลมากเลยนะบ้านเพื่อนแม่อะจริงเหรอจริงสิน่าจะน่าเออโรงเรียนเราอยู่กรุงเทพแต่เขาอยู่ไอ้นี่ ไอ้นี่ถนนเลียบดีแต่เขาอยู่เชื่อมสัมพันธ์เลยนะต้องเดินเท้ามา จริงเหรอ จริงสิแล้วทำไมเธอมาช้าทำไมฉันเดินมาไวก็ฉัน รีฉันฉันตื่นตั้งแต่ตีสี่อ่ะอ๋อฉันมาตีห้าแต่ว่าโรงเรียนไม่เปิดฉันเลยรอมาถึงหกโมงแล้วฉันแล้วฉันก็เข้ามาเลย อ๋อ มานอนกันเถอะโอเค Coffee Coffee แปดนาทีผ่านมา ลูกจ้า ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้า ค่ะแม่ ค่ะ แม่รอแม่รออยู่ตรงโต๊ะโต๊ะอาหารนะวันนี้น้องไม่ไปโรงเรียนนะค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไม่ไปค่ะจ้า ไปกันเถอะโอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ก็บ่นอีกเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนสิโอเคฉันขออาบก่อนนะโอเคฉันนอนต่อดีกว่า สบายเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วต้องขอแต่งชุดก่อนเธอไปเลยโอเค เสร็จเสร็จเสร็จแล้วไปไปก่อนเลยดีกว่า เสร็จแล้วใส่ชุด มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กินไวๆนะจะได้ไปโรงเรียนไวๆค่ะแม่ค่ะแม่งำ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  งำงำงำ งำ เออเธอฉันอิ่มแล้วอ่ะฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะอืมกินน้ำก่อนแล้วกันนะ โอเค เออแม่คะจ๊ะ ตู้เย็นไปทางไหนคะอ๋อไปห้องครัวแล้วก็จะเจอตู้เย็นเลยจ้ะค่ะ ว่าแต่ห้องครัวอยู่ไหนเออเดินลงไปแล้วก็ ก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ ค่ะ ตตรงไป เลี้ยวซ้าย ยังกินไม่อิ่มเลย แม่ก็ยังกินไม่อิ่มกันสตรอเบอรี่ มาแล้ว กินอิ่มยังอ่ะก็เดี๋ยวเขาขอกินให้เสร็จก่อนกินเสร็จแล้วไปกินน้ำก่อนนะโอเค กินน้ำเสร็จแล้วไป เดี๋ยวแม่ไปส่งก่อนนะจ๊ะ ค่ะไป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  มาแล้วเออไปกัน เช็ดหน้าก่อนนะโอเค ว่าแต่แจ็คยังไม่มาเหรอเนี่ยใช่ใช่ใช่ เออเดี๋ยวมัน เออวันนี้เล่นเกมอะไรดีอะ เอาลวกปะโอเคโอเค ว่าแต่ฉันปลดล็อกไม่เป็นอะโอเคเดี๋ยวฉันปลดล็อกให้ โอเค อ้าวนักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู วันนี้เอาวันนี้เราจะเอาเป็นแจ็คลาจ้า หรอคะใช่จ้ะ อืมวันนี้เดี๋ยวครู จะไปห้องน้ำก่อนนะจ๊ะครูปวดฉี่ ค่ะ ค่ะ เคเปิด เปิดวิชาคณิตหน้าที่หน้า อืม หนึ่งร้อยสิบนะจ๊ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปห้องน้ำก่อนบ๊ายบุย เร็ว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 เปิดหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบกันโอเค ครูมาแล้ว โอเคใครเปิดถึงแล้วโอเคนะจ๊ะ ของ ของเออ วัดการวัด อะไรดีอ่ะ อ้อการคูณนะคะ เข้าใจนะคะใครเข้าใจใครไม่เข้าใจยกมือนะคะ ต่อ อี พี สองนะจ๊ะบ๊ายบุย